ครับผม
สามสิบสิงหาฝนหัวแต่เช้าตกหัวแต่แดดออกค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็ บอกบุญคือเก่าเนาะค่ะมื้ออื่นเป็นวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ ครับผม
ค่ะวันที่สามสิบเอ็ดก็สิไปเฮ็ดต้นผ้าป่าที่วัดป่าบ้านมืดนะคะก็ร่วมบุญกันไปนะคะหลายผู้หลายคนที่เพิ่นฝากร่วมบุญมาก็คือ อันนี้คุณ คุณปิ่นชัยเนตรนะคะ ห้าพันบาท นาริตาชัยภักดีค่ะร่วมบุญมา หนึ่งพันบาทนะคะ ก็คือเป็นแหกข้อนะคะ <coughs> อันนั้นไม่กินกัน กินกินนั่นกิน
กาแฟ
<coughs> กินบ่แม่นกินอุ่นลูกอมมันเลยแหกคอ ขันรายการจักหน่อย
น้ำเป็นหนึ่ง
<laughs> ขันรายการเพราะว่ากินลูกอมมามันแหกคอ
ครับผม
ค่ะก็มีเพิ่นร่วมบุญมานะคะผ่านมาทางช่องยิมนางโพจนีบุญมาบุญมานะคะถวายสร้างเจดีย์นำกันเนาะค่ะจำนวนเงินเก้าร้อยเจ็ดสิบเนาะค่ะสาธุค่ะ
ครับผม มีติดครับ
อันนี้บ่มีติป <coughs> อันนี้บ่มีติป
โอ้บ่มีมีติดอ่า บ่มีบ่มี
จ้ะสองจานนี้
อืม อันนี้มันผู้เดียวกันบ่
บ่ครับผม
เออพัชรินนั่นน่ะ
ครับ
มันบ่คือไอดีเด้อ
ได้เลยอยู่
พัชรินปานกะวงแม่นบ่
ครับปานกะวง
ปานกะวงณอยุธยา
ณอยุธยาครับผม
ค่ะถวายปู่แล้วก็แม่ครูร้อยหนึ่งยิ้มร้อยหนึ่งนะคะสาธุค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็นางอุดมสะสมสร้างบุญน้ำปูนะคะให้แม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยแตงโมสองร้อย นาคน้อยสองร้อยไอหนึ่งร้อยขาสั่นหนึ่งร้อยนะคะ
ครับ
นาคน้อยพอดีร้อยบวกร้อยเป็นสองร้อยเป็นบ่ แม่นบ่ยิ้ม
ครับผม ครับผมเป็นสองร้อยครับ
อันนี้ของนางน้อยสองร้อย
ครับขายเงินสองร้อย
เอออันขาสั่นคือเขียนร้อยหนึ่ง
ค่ะเฮีย ร้อยหนึ่ง
แล้วขายเงินร้อยหนึ่งบ่ร้อยหนึ่งเออ
เออ ก็เถียงบ่เขียนอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้นะ
เออแล้วก็แตงโมสองร้อย ขาแตงโม แล้วก็ยิ้มสองร้อย น้องไอหนึ่งร้อย เด้อ น้องยิ้มก็น้องไอจ้ะ
ไอไม่เอา
ไอไม่เอา
<laughs>
ค่ะแม่ครูสองร้อยสาธุครับขอขอบคุณขอบคุณคุณ นางอุดมชากลางนะคะ ค่ะร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่ร่วมมากค่ะอันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมนะคะ นางทันวลัยบุตรดานะคะร่วมบุญมาแล้วก็ให้แม่ครูสองร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อย อ่าของ แตงโมค่ะ สมัครสำเนียงไปนั่น ค่ะค่ะเรียนอันนี้บ่มีเนาะ
อืม
จ้ะ
เออค่ะก็หลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมาแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจนะคะ อยากเฮ็ดอยากสร้างนำแม่ครูนะคะแม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนทั่วโลกเนาะค่ะบ่แม่นการเรี่ยไรเนาะค่ะคือการเกิดจากจิตจากใจคือเฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างนะคะอยากร่วมบุญมานำกันค่ะแม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้นะคะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าแม่ครูก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้สร้างสำเร็จแล้วก็บูกับประทานโชคลาภให้ให้แม่ครูให้ได้เฮ็ดได้สร้างไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
เท่าคู่มือนี่แหละค่ะ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แม่ครูได้มาก็คือซ้ำสมัยใหม่สมัยคู่มือนี่ก็คือเฮาเบิกบุญได้นะคะค่ะ เพราะว่าคันเฮาบ่มีเงินส่วนที่สิมีโชคมีลาภเข้ามาเฮาก็บ่สามารถ <coughs> สิสร้างได้สำเร็จแม่นบ่
ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ล่ะปู่เพิ่นก็ให้แม่ครูได้มาเป็นสะพานบุญแล้วก็ประทานโชคลาภเนาะค่ะเลยได้ก็จังได้เฮ็ดได้สร้างลำพังเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานว่าสิได้สร้างว่าสร้างว่าเป็นเงินหลายสิบล้านมันก็ยากอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไสเฮาก็ไปกราบไปไหว้เนาะค่ะ มันแม่นว่าเงินบริสุทธิ์บ่บริสุทธิ์ผู้ลางคนก็อาจจะเข้าใจผิดนะคะเออการไปทำบุญเงินการพนกพนันผู้ลางคนก็คิดไปจังซั่นนะคะ แต่อันนี้มันสมัยใหม่แล้วเพิ่นปู่เพิ่นให้ปัญญาแบบนี้ ปัญญาก็คือความเชื่อเนาะค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
เฮาได้มามันบ่ได้ไปขุดเอา คืออยู่ในสมัยเก่าเพิ่น
ครับ ปู่ให้มาเป็นทางโชคลาภเนาะครับ
เออเป็นทางโชคลาภแล้วก็
ครับผม
บ่คือสมัยแต่ดึกดำบรรพ์สิไปว่าเออมีมีขุมทรัพย์อยู่ในโพนจังซี่เฮาไปขุดเอามันบ่แม่นนะคะอันนี้คือมันเป็นคำพังเพยเปรียบเปรยของเพิ่นการที่แม่ครูว่าสิได้โชคลาภจังซี่นะคะ
ครับผม
คือเฮาสร้าง
ครับผม
ค่ะเฮาสร้างโพนก็คือเจดีย์แม่นบ่
ครับ
คือเฮาสร้างเจดีย์เฮาสร้างเฮาก็ขอเพิ่นดลบันดาลเปิดทรัพย์สินเงินทองให้ก็คือจังซี่ล่ะค่ะ ตัวเลขตัวเบอร์คือเฮาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็บ่ได้ผิดกฎหมายนะคะเนาะ
ครับผม ครับ
เฮาได้โชคได้ลาภเฮาจังมาร่วมบุญเฮาอยากเฮ็ดบุญเฮามีทุนมีฮอนเฮาจังสร้างขึ้นมาได้นะคะบ่แม่นว่าเงินบริสุทธิ์บ่บริสุทธิ์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูสร้างก็ด้วยใจบริสุทธิ์จังสร้างขึ้นมาได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ เอฟ ซี สายบุญคือกัน เพิ่นก็จิตใจบริสุทธิ์เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำแม่ครูเพิ่นเห็นแม่ครูเฮ็ดเออเป็นผลสำเร็จแม่นอีหลี เพิ่นมั่นใจเนาะค่ะ คนเฮาส่ำใดส่ำหนึ่งแม่นสิเว้าบ่ได้ก็ตามคันเฮาบ่มีความเชื่อแล้วก็บ่ศรัทธา แต่ร้อยนึงก็จกยากแม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
ค่ะมันเป็นจังซั่นยี่สิบบาทก็จกยากแต่ว่าอันนี้มันบ่เป็นการเรี่ยไรแต่ว่ามันเป็นการสมัครใจที่เฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างนะคะแม่ครูก็ อยู่จุดเดิมจุดเก่าเนาะค่ะเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะบ่สามารถจะ ไปให้ผู้คนเข้าใจได้นะคะเพียงแต่ว่าแม่ครูก็ เป็นได้แค่แนวทางเนาะค่ะพิจารณาตัวเลขตัวเบอร์ที่ปู่เว้ามาเฮาก็จับประเด็นที่ปู่เว้ามันก็ได้จังซี่นะคะก็ได้แก้ปัญหาหลายผู้หลายคนนะคะสำหรับเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นก็
ครับ
บ่ได้จังซี่ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะความเชื่อส่วนบุคคลเฮาบ่ซื้อบ่เป็นหยังค่ะแค่เบิ่งนะคะแค่วิพากษ์วิจารณ์ก็มี
ครับ
ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่าลูกหลายพ่อพันแม่
ครับผม
จะมาให้เขามาหักศรัทธาเฮาสู่ผู้สู่คนเป็นไปบ่ได้อันนี้แม่ครูเว้าเรื่องความเชื่อนะคะความเชื่อและก็การสร้าง
ครับผม
การสิ่งแม่ครูสร้างก็บ่แม่นการเรี่ยไรนะคะบ่ได้รับบริจาคเด้อค่ะเด้อเพียงแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากร่วมบุญนำเห็นแม่ครูเฮ็ดแม่ครูสร้างเพิ่นก็เออขอหอยขอแขนมานำก็ได้จังซี่นะคะ
ครับผม
มื้ออื่นแม่ครูก็ สิไปเฮ็ดต้นผ้าป่าไปทางวัดป่าบ้านหมื่นเนาะค่ะฉายาปู่เททองของเฮา ค่ะก็หลายอย่างสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างจากเงินบาทเงินเบี้ยบ่แม่นเงินล้านเงินแสนเนาะค่ะ คอยทยอยเฮ็ดแม่ครูก็สิไปวางเงินสร้างเจดีย์มื้ออื่นนะคะ
ครับผม
ที่วัดป่าบ้านมืดพร้อมกับแดนนรกแดนสวรรค์นะคะ ค่ะเฮ็ดไว้ ให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นได้ไปกราบไปไหว้วัดก็บ่แม่นวัดแม่ครูเด้ค่ะ
ครับผม
บ่แม่นวัดของไผวัดของทุกคนของทุกคนเฮาศรัทธาใส่เฮาไปกราบนั่นเนาะค่ะศรัทธาใส่เฮาไปสร้างนั่นแต่ว่าแม่ครูก็เฮ็ดงานตามใบสั่งก็คือเฮ็ดตามปู่นั่นล่ะค่ะปู่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง ค่ะเพิ่นว่าเออระบุว่าเออแม่ครูไปได้ไปสร้างหม้องหันเด้อไปสร้างหม้องนี้แม่ครูก็ได้ไปเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือบ่แม่นว่าส่วนตัวแม่ครูอยาก ต้องเฮ็ดไส อยากเฮ็ดไสก็เฮ็ดได้บ่แม่นเนาะค่ะอันนี้ก็คือปู่เพิ่นระบุให้เฮาเฮาก็จะได้ไปเฮ็ดไปสร้างเฮาจังมีเงินมีคำได้ไปเฮ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าทุกมื้อนี้คันเฮาบ่ใส่เงินใส่คำเฮาก็บ่สามารถสิสร้างหยังได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ปัจจุปัจจัยแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ได้แต่อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแม่ครูก็ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนทั่วโลก ที่กำลังติดตามเนาะค่ะก็ให้เพิ่นได้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองเบิกทรัพย์สินเงินทองได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกันกับแม่ครูเด้อค่ะเด้อถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่สุด ที่ได้สร้างมานะคะเจดีย์ใหญ่นะคะมหาเจดีย์ปูลีณวัดป่าบ้านมืดนะคะค่ะแม่ครูก็สะสมสร้างบุญไปจังซี่นั่นล่ะค่ะ
ครับผม
ตราบเท่าที่ชีวิตจะหาใหม่ ตราบเท่าที่ปู่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง คันบ่มีปู่ก็บ่มีมื้อนี้เนาะค่ะเนาะคันบ่มีปู่คนก็บ่รู้ว่าแม่ครูเป็นไผนะคะ
ครับผม ครับ
ทุกมื้อนี้ยืนหยัดได้ก็ญ้อนปู่มีกินมีใช้ก็ญ้อนปู่เนาะค่ะ
ครับ
ด้วยแรงศรัทธาแล้วก็ เพิ่นก็ให้กำลังแรงใจแม่ครูสู้มาตลอดเพื่อ เอฟ ซี สายบุญทุกคน ได้เบิ่งได้เห็นและก็ผู้เพิ่นศรัทธาก็เอาเป็นเยี่ยงอย่างเนาะค่ะ คือการทำบุญนี่แหละค่ะ คือการเราเฮาพูดคำใดคือคำนั้นเฮาว่าเฮารับปากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเฮาเฮ็ดตาม เพิ่นเฮาเพิ่นก็ประทานให้เรื่อยๆแต่ถ้าเฮาขอเพิ่นแล้วถ้าเฮาบ่เฮ็ดตามคำมั่นสัญญา เฮาก็บ่ได้อีกนะคะแม่นมาขอใหม่ก็คือสิบ่คือเก่าเนาะค่ะเพราะฉะนั้นแม่ครูก็เลยยืนหยัดเพราะว่าย้านที่สุดคือย้านปู่ค่ะเพราะว่าปู่เป็นผู้
ครับผม ครับ
ให้ชีวิตใหม่แม่ครูก็ว่าได้เนาะค่ะ ที่มนุษย์ทุกคนที่จะหาบ่ได้เลยที่ว่า เออแม้แต่เฮาสิหาแก้ปัญหาแม้แต่คนอยู่นำกันยังแก้ปัญหาให้กันบ่ได้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมุกในใจของแม่ครูนี่ล่ะ สามารถดลบันดาลให้แม่ครูได้มายืนหยัดอยู่จุดนี้ให้ได้มาสร้างวัดวาอารามให้ได้มีเรือนมีซานมีบ้านมีช่องก็ญ้อนปู่ แม่ครูบ่เสียได้จั่งใดแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็คือปู่ชีวขาวปู่ตาปู่บุญคุ้มปู่ภูมิของเฮานะคะเฮ็ดเนรมิตให้ได้สร้าง ให้ว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ รอบแรกนะคะแล้วก็บูรณะโบสถ์นะคะบูรณะโบสถ์แล้วก็พร้อมกับประตูโค้ง หอระฆัง ท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรพร้อมกับศาลาการประเรียนและก็กุฏิพระพร้อมกับกำแพงวัดนะคะพระสังกัจจายค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูสร้างสำเร็จนะคะด้วยแรงบุญแรงบุญแรงศรัทธาของ
พระสังกัจจายน์
เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะซึ่งของแม่ครูซึ่งให้ว่าแม่นทุกคนนะคะนั่งอยู่นี่แล้วก็ อยู่ไกลอยู่ไกล ค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณขอให้อานิสงส์ส่วนนี้ จงบังเกิด ให้ว่าได้สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้องวดวันที่หนึ่งกันยาสาธุให้ผู้ดลบันดาลสาธุเด้อค่ะเด้อค่ะ
สาธุสาธุครับ
นิมนต์ปู่บัด ไอ้ไอ้สวัสดีครับ
I love you.
บ่ฮะสิขึ้นมาฮะสิไอก็อยากไอ
คือพอเขาด่วนจะเฝ้าเว้าอะไรอืม เออนึกว่าปู่ตาปู่คือพอเขาปู่ผู้ปู่บุญปู่ก็คือเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าท้อง สักการะกราบไหว้คือแพ้คือไหว้ทุกพระองค์อืมผู้ใดว่ากราบไหว้สักการะบูชากันแล้วแต่หัวเขานั่นแหละว่าได้หนักน้ำผู้ใดดอกเรื่อง
ครับปู่
เออผู้ใดอยากคือก็คือผู้ใดว่าอยากขางก็จะขางแต่ตัวมันหนักน้ำข้นนะกระโดดกระเดือดเนาะ
ครับ
เออการกินการท่านใครเกิดจากคิดจากใจ ทำไปแล้วก็ทำไปเลยบ่ต้องมาท่วงบุญคุณการทำบุญเฮ็ดแล้วก็เลี้ยวไปกันตัวมันก็คือได้บุญได้กุศลมันบ่เรื่อง
ครับ
เฮ็ดแล้วมาหวนกลับเป้าหน้าเป้าหลังกูน่ะมันบ่ได้บุญมันจะได้บาปเข้าใจนั่ง พากันเฮ็ดพากันสร้างเอา เออครับคือเงินทองที่พ่อให้อืมถือว่าเป็นบุญบารมีเก่าและบารมีใหม่มาสะสมทางบุญผู้ละคนคือพอผู้ละคนกับเว้ามากเด้ออีพอว่าขันมาคู่ว่าเนาะเออว่าเงินบ่บอกคือขูดผู้ใดว่าบ่บอกคือขูดร่องถือรถจะดื้อรู้อย่าเอาเด้อเอาไม่พอหมดก็รู้เด้อ
<laughs>
เออมันบ่บอกคือขูดเงินคือเลขนั่นน่ะอืมคือเลขคือเบอร์นั่นเด้อ
ครับปู่
อันนี้สมัยใหม่เออภูมิปัญญาเขาเรียกว่าปัญญาเข้าใจไหมเขาใช้ปัญญาเออก็คือเบิกบุญได้อืมบ่แม่นว่าคือไปขุดเอาน้ำพ่นปวดได้หรือเงินน่ะ เออมันบ่แม่นในหนังสมัยเก่าได้แม่งบ่แข็งเดิม
ครับปู่
เออเพื่อประทานโชคลาภครับคือเงินทองก็ได้ก็คือละได้มาฮึกมาขางก็ได้ เออคำว่าบ่บ่หรือคุดหรือบ่หรือคุดเราคือขูดอะไรได้บ้างหืม เออบ่บ่หรือคุดก็คืออีหยัง เออคือบ่บ่หรือคุดอีหรือคือขาพ่อตีแม่น่ะน่ะเออปวดเอาเงินพ่อเงินแม่มาสั่งบุญน่ะมันบ่มีสันดื้อจังซั่น
ครับปู่
เออมันบ่มีผู้ใดปล้นมาสั่งดื้อ เนาะ
ครับ
อันนี้คือแม่ครูช่าง เขาน้อมหมกน้อมใจเขาทำบุญจริงๆนะลูกนะ เออพ่อกับพ่อได้ไปกี่คนเอาปืนไปคู่ได้ละลูกอืมอันนี้เขาง่วงกกเงินเขามาทำบุญคือว่าบาทละมือพุ่นดื้อ
ครับปู่
คนใดคือเป้าให้คนได้ร่วมบุญนั่นน่ะนั่นระบาดมือสูงได้เรื่อง
ครับ
เฮ็ดให้คนเชื่อถือได้น่ะ ร่องจึงไปว่าปากงับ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 ถึงไม่คนมาท่านนั่งบ่ได้เรื่อง
บ่แล้วครับปู่
มาเปิดกันข้างดื้อ อันนี้ทำดีบารมีเกิดก็คือองค์ปู่ตาและปู่ชีพระครับประทานโชคลาภเออให้แม่ครูเป็นถือเป็นสายให้ เออเป็นบุญบารมีเก่าแม่ครูน้ำโปรดทำความเข้าใจอืม เออพวกที่ว่าเข้าใจพวกใช้บุญบ่แท้จริงกับฟังเอาอืมพวกเขาทำบุญที่หรือเขาก็ว่าหรอกเข้าใจงั้น
ครับปู่
เขาบอกถึงงั้นแข้งใจใครจะทำอะไรก็ทำไป ถางเท่าไรเฮืองได้เรื่อยๆเออผู้ใดอยากถางกับพากันไปถางแล้วลูกเด้อวัดว่าอารามร้ายหม่องดูดิ
ครับ
หม่องทำรวชุดโค้มหม่องว่ามืออันจะกินกับมือเออว่ามือหอเงินใครน้ำมูกน้ำมันไปหาหมอหาหมอกับมือ เออมองว่ามือเงินเสียค่าไฟวัดกับมืออืมพากันไปทางเอาอืมทางได้เฮ็ดเอา เออเขาบ่ตื้อดอกเออเงินเอามาแต่ไหนเขาบ่ตื้อตื้อแต่ว่ามันมือหน่อย
<laughs>
แม่บ่ลืม
แม่นอยู่ครับ
มือก็สิไปทางอีกได้ลืมเงินก็ได้
ครับปู่ ครับ
เออไปกูไปไก่บ่รู้เลยว่าไปสิเอามาแต่ไขเนาะ
ครับ
เออเขาเฮ็ดด้วยใจนั่น เออเฮาก็ได้ไปกินแหนงแข้งไก่เขาเมื่อไรลูกเออเฮาอยากทำบุญเฮาก็ทำไปเฮาก็อยากคือ กับมือตาอยากเมาเมาเบิ่งก็ได้นะลูกนะ แกไปอื้อช้าตาร้อนเข้าใจงั้ง ขั้นเฮาอยากบำเพ็ญเพื่อนภาวนาอือหรือน่ะ เออฝึกให้มันได้ก็ฝึกคือฝึกใจพ่อก็ยังเว้าทุกมือทุกเว้นอยู่นั่นเด้อ การจึงแง่แข้งไก่การอื้อช้าหรือขยะนั่นน่ะมันบ่ได้ไป ฟุบไปเกิดใช้กระเทือมันจองจำรู้จังสันน่ะมันดูสถานที่เก่าน่ะตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกรู้ฮะอืมก็คือเกิดเป็นหมูเป็นม้าเป็นกาเป็นไก่นั่นแหละ เออฟังความเบาคนน่ะกูคือบรรลุว่าซั่น อืม ฟังคำเบากูคือปฏิบัติกูจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานอืมคือเบิกบานมองได้บุแต่ความคือกาเขาเหรออืมมันเปิดใจทันหรือ พิจารณาจิตเจ้าของน่ะ ฝึกจิตเจ้าของน่ะถ้าก่อนจังมาเว้าเข้าใจนั่งจังรุดปากออกมา ขั้นรุดปากออกมาแล้วมันเอาเครื่องบ่ได้ คำเว้าบ่ดับบ่ดีน่ะมันเข้าเจ้าของเข้าใจนั่ง เออผู้ปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปดีไป แต่สำหรับผู้ละคนอืมผู้ละคนเดิม
ครับปู่
เออปฏิบัติรู้แต่ว่าจิตกูมันบ่ไปน้ำอืมจิตบ่น้อมน้ำ เออจิตกูอกุศลอืมจิตอาฆาต ไม่คือบวชไปขึ้นอย่างนั้นขั้นมันป่านั่นนะแม่นบ่ได้เรื่อง
ครับปู่
เออ เออฟังเบากับบวชชื่อพอชื่อข้ามไปผู้ละคนฟังเบากับบวชพระบวชเนื่องไปอืมผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคนกันงกขึ้นเงาหัว ผู้บ่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเออมันก็ห่วงกับห่วงมันก็บ่ได้รู้เด้วัดว่าอารามมันมือเก่ามือกล่องเด้ออันใดก็ได้มันบ่ได้ลืม
ครับปู่
ของบ่รับบ่ดีเพิ่นก็บ่ให้เข้าไปดูเด้อ เออเข้าไปดูให้เนี่ยบ่รับบ่ดีในวัดในว่าเขาก็ได้หนีเด้อ มันบ่แม่นของคอยเด้อน่ะของอาถรรพ์เด้อ เออจะให้อบายอธิบายว่าไม่อบายหรือ จะให้อธิบายกี่ครั้ง ยังไม่จำเนาะ
ครับปู่
เออขนาดพ่อกำลังจะข้างเออจะข้างแดนนรกแดนสวรรค์ยังบ่เบิ่งคือบ่ลูก เลือกทางเดินเอาคือลูก สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใครทำอะไรคนนั้นต้องได้รับ บ่รับขาดนี่อืมคุณรักคุณรักคนบ่รับขาดนี่จ้ะ เนเด้อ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 ไปเร็วมันจะหวนกลับมาคุณยื้ออืมไปรับเอาด้วย นรกอเวจีคุณน่ะอืมเพราะว่าคิดบ่ได้หรือเกิดเป็นมนุษย์ทุกแท้จะได้ว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ เอองั้นคิดบ่ได้รู้หนังไหมเรื่อง
ครับปู่
งั้นมีจิตอกุศลกับคนที่เขากำลังจะสร้าง คนเขาถือสร้างบุญ ยังมาขวางเขาถือว่าเป็นม่าน เออเป็นม่านเผาผลาญตัวเองร้อนรุ่มในงกในใจ ทำให้กิจการงานไม่เจริญก้าวหน้า ทำให้อืมมันใหม่มันผ่านตัวเองเออนั่นแหละคือม่านพวกม่าน เออมันคือเอาอันใดมันแน่นอน เอออันใดก็เออกูเห็นเขาเฮ็ดหนึ่งไม่ยินดีปรีดากับเขา เออเห็นคนทำดีไม่ได้ จิตใจอกุศลจิตใจอาฆาตมาร้าย เขาเอิ่นว่างั้น เขาก็ได้เอิ่นว่า คนบุญเรื่อง
ครับปู่
เขาเอิ่นคนบาปเรื่องนั่นน่ะเขาเอิ่นม่านเรื่องนั่นน่ะ
ครับ
อืม คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้โบกบานได้จังไง เออ ในเมื่อเขาข่างดูนั่น อืม จิตเราก็ยัง บอมือถึงมือทำเลยเขาถือเอาอีนังไปเว้าไปขวางคนได้แม่นบ่ลืม
ครับปู่
อืมคนเท่ากับพึ่งนึกพึ่งเจรณาตัวเองได้เหมือนกัน เออเสียวเจ้าหู้กับของคำบอกเก่งแต่กับของคำบอก โลกนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะอืมโลกนี้นะมีคนร้ายร่างพันชีวิตอืมที่มาร่วมกัน ในเมื่อเขาคิดดีทำดีบารมีเขาเกิดก็ให้เขาทำไป ถ้าเรามีบุญบารมีเราก็ช่างไปอืมอย่ามาขัดแย้งกับพ่ออย่ามาขัดแย้งทุกสิ่งทุกอย่าง ในเมื่อพ่อทำแล้วถ้าคิดว่าพ่อทำไม่ดีก็หนีออกไปห่างๆก็แล้วกันนะโยมเนาะ
ครับปู่
เออพ่อไม่ใช่นักเลงอืมพ่อไม่ได้มาหาเรื่องใคร พ่อพาลูกหลานให้ปฏิบัติให้มันถูกทาง ให้คือให้ข้างมันผิดมองไหนเรื่อง
บ่ผิดครับปู่
ให้กินให้ข้างมันผิดมองไหนเรื่อง
บ่ผิดครับปู่
เออพ่อบอกเลขบอกเบอร์บ่คือแล้วมันผิดมองไหนล่ะเรื่อง
<chuckles>
เออเออขั้นบ่คือกับมึงไผด่าเรื่องล่ะ
ครับปู่
อืมบ่มึงไผไปจงเฮี้ยนเจ้าของไปจำเรื่องล่ะ เออแต่เจ้าของเฮ็ดเองนะ
ครับ
เออบุญบารมีเจ้าของถึงมันจังเบิกได้นี่แหละคำว่าเบิกบุญก็คือการเออขอโชคขอราบจังถือตัวบ้านเมืองเขาก็ไปวัดไปว่าเขาก็ไปกราบจังถือตัวอยากได้โชคได้ราบให้ผู้ขามือโชคมือราบมือโชคมือหมานก็พอเด้อให้โรคจะดื้อรางวัลคือเงินรางวัลคือของกันยังว่าอยู่นั่นดื้อ แม่นบ่ค่ะ
ครับปู่
เมื่อผู้ว่าแนวอื่นหรือเปล่า เออผู้ขาปฏิบัติการเดี๋ยวผู้ขาบ่เรื่องการพนันขอให้ผู้ขาร่ำรวยมันร่ำรวยยากผู้เรื่อง
ครับปู่
ปฏิบัติก็ดื้อไม่ใช่ไม่ดื้อคำว่าปฏิบัติเราก็ต้องแยกแยะ เออใช้บุญอืมเราก็ต้องใช้เงินแม่งบ่ลืม
ครับ
คำว่าใช้เงินมันก็ตายจื้อละอืมใช้ไฟฟื้อมือก็บอกไปรู้วัดก็ได้
บ่มีแล้วครับปู่
อืมมันก็ต้องใช้เงินจะขอโชคกันตัว เออจะไปทำงานรับจ้างมือละร้อยมันคือได้ว่าละเท่าๆนั่นน่ะ
บ่ได้แล้วครับปู่
มันจังขันตัวมันก็ต้องอาศัยชื่อชักชื่อขันตัว เออด้วยความเชื่อและศรัทธา อืมอธิบายเราอธิบายอีกเว้ย เออคำว่าปัญญาบ่เกิดเนาะทุ่มเบาก็ได้ว้ยจะก็เรื่องคือเนาะ มันคือไถ่ความมืออารมณ์ นางอุดมคากลางร่วมกะคุ้มข้างเกลือเห็นบอลเขาคือมือหูมือตาบอล เขาว่ามันคนงูด้วยเขาคนบุญด้วยเขามาคืออืม ได้รับการศึกษาเมื่อทุกคนรู้หรือ เออเป็นเจ้าเป็นนายหลายขึ้นนายเอกก็ใช่กับแม่อืม นายอมยิ้มกับแม่คุณเป็นนายคุณเด้อ อืมเป็นนางคุณหมอกับมือเด้อเป็นนางพยาบาลกับมือเด้อลูกคือลูกหาพ่อจะไปว่าให้เขาเด้อลูกเด้อ เออเขาอาจจะรวยลงปากก็ผู้ว่าให้กับมือหลายรู้เด้อลูกผู้บาดมือสูงกับมือเออจะไปว่าแม่ว่าแม่เนาะ
ครับปู่
อืม นางทันว่าไรบุตรดาร่วมบุญมาทั้งจือทั้งตักให้จะเรื่องจะเรื่องเด้อเด้อทำมาค่ะถึงผู้ได้เลยคือเจอขังก็ได้อะร่วมบุญไปกับมาคู่ ทุ่มเขาว่า คือดีกับเรื่องของเขาก็อืมตามกรรมตามเรื่องเนาะนั่งหนักนอนเนาะอืม เอออันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยนางชื่อจือยาชาวนาวังนางชมวังเออแล้วก็นั่งอีหยังชายบือกับมือบอกอืมมือชายบือพอเนาะอืม
นางนางนางท้ายบึงบึงกุศลค่ะปู่
บือคือบือ
นางท้ายบึงกุศลจ้ะปู่
มันว่าบึงกับมือแล้วมันก็ละอือออกอ่างมันก็คืออ่านว่าบึงแล้วมันก็ว่าหูกับตัวบึง
ลูกฟ้าวปู่
น่า ท้ายบือ กับมือจังว่ากับบือ
เออ นางท้ายบือกุศล
เออนั่นกับกูกับกูชวนกูจักก็ร้ออืมอ่านออกรู้ใจเขากระซื้อรู้อืม
ค่ะปู่
ได้เข้ากันซื้อ
เออนางคือ นายนิรันดร์นางพึกสมัยทองบ่อเนาะแล้วก็โนโชนิพาวัน นางขันอหย่างขันนะคิดตามคนเขียนเด้อลูกเด้อ
ตามคน
นางป่าไม้นางอธิรวัตรโนโชนิพารัตน์ โนโชพระนารีเออเอารวมบุญมาให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยเนาะลูกเนาะนี่แหละพ่อกับอาศัยร่างหูจักบอกอาศัยข้ามปากข้ามเบ้าของแม่คู่ จังได้เบากับลูกกับร้านอืมได้พักกันกินเลี้ยงแข้งใจเข้าใจงาม เขาจะได้ไปซื้อสารผู้ใดได้ เออบุญบารมีบ่ห่วงมันก็คือว่าได้หรอกเด้คือไปคือขันยืมก็คือว่าไปทั่วคือเนาะ เออแต่ว่ารู้แต่เจ้าของก็กัดลิ้นเจ้าของอยู่นั่นเอง เออบ้าปืนครับบ้าปืนครับพานักเรียนทำได้ อืมหันมาเสียเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับดูหันโอ้มันคือว่าคือ เบ้านั้นเป็น เอออันนี้เออคือผ่านมาทางช่องยืมเนาะ
ครับผม
เออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงน้ำคือรวมบุญมาอ้าวขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเนาะลูกเนาะ เออคนห้ามก็คือมากมันก็สบายเออ
ครับปู
ขั้นบ่ขัดแย้งกันบ้านเมืองมันก็จะเลื่อนเด้อ
ครับ
เฮ็ดอีหยังทางวัดว่าอารามมันก็สำเร็จเด้อ เออหัว เดี๋ยวมันคือคือร้ายหัวใดกันแม่บ่ได้ยืม
ครับปู
อืมต้องใช้ความสามัคคีกันตัวเฮ็ดหยังมันจังสิสำเร็จบ่แม่เอาแต่หูกับของโกงโปงจางปังอยู่อืม เออให้ขอนเดือ บ่ขั้นลงอยู่เด้อ
ครับปู
มันก็ขึ้น
ได้ขึ้น
มือมือบ่ลงแล้วมือก็ขึ้นเก้าเก๊กเก้าเก๊กอืม
เก้าเก๊ก
เป็นเจ้าข้างตัวอารมณ์เสียมันเป็นเก้าเก๊ก
อารมณ์เสียจะบ่ศูนย์ก่อนที่ปู
บ่มันเป็นเก้าเก๊กก็พอขั้นอารมณ์เสีย อืม อันนี้ นาง พัชริน อีหยังอะไรบ้างป่านกะวงนะอายุขยามันเงาคักเงาเนี่ยกระโดด
ครับ
อาร่วมบุญมาเนาะ
ครับปู
พบกับ นางพจนาโอ้พจนีเรื่อง ก็คือก็ว่าให้จะยืมแล้วกลับมานั่งคัก
ครับ
บุญกรรมน้ำคักให้มารักคนมือเจ้าของผมจะบอกยืมมันมา
ปูร้องได้เลยตอนนี้ปู
กัดปากกัดแขวผมจะลองบุญกรรมน้ำคักมันรวงมันคือคัก นางพจนีบุญมาเนาะอ่าให้มือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวย ถอนคนถอนคือกันเลย ถอนคนคือคือหยังเลย
ครับปู
อันนี้ คุณปิ่นชัยเนตรพร้อมกับณฤตาชัยพักดื้อร่วมบุญค่ะคุ้มข้างบุญมาเออผ่านมาทำไมคู่อ่าให้มือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอารวมคือรวมข้างไปลูกคุณละหาและซื้อไป อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องไอพารวยนางจารุวรรณพลเชียงช้าพร้อมกับนางประยูนเขียวหมูนางชุติการขอเพิ่มกลางนางอาชิตยาทะวงค้านางรัตดาโพแก้วบัวรพาเห็นบอกเขาเขียนหนังสือน่ะมันอ่านง่ายเนาะ เอออีนางแตงโมก็คือน่ะหัวจับหัวของพ่อก็ได้ขับหัวจิตด้วย เออ มันก็เป็นเจ้าขันตัวมันก็อ่านง่ายว่ามันพอปึกเด้อ ลูกหลานเขียนว่าดีเนาะ
ครับปู
เออ มันก็ได้อ่านพึกอ่านถือขันตัวเนาะ เออ ให้ลูกร้านชื่อร่วมบุญมาจากช่องไอ้พารวยมือโขกมือดับมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกจะเริ่มจะเริ่มจังขันตัว เขียนถือพ่อกับอ่านถือเขียนพึกพ่อกับอ่านถือดื้อ อันนี้นางรำไงเงี้ยมสุราชของขอบคู่รวมพระทุงทางคือคือน้ำมาคู่เด้อให้มาคู่น้ำบ่กันเอาให้นั่งรำได้ เงี้ยมสุราชมือโขกมือดับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้ออายุวันนะทุกขาพลังหึ่งหึ่งแล้วก็รวยๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปอันนี้นางปัทมาทองศรีร่วมทางเกดีกับองค์ปู่เออปัทมาว่าไรจือกับนายเขียนบักเอ๋พร้อมกับนางพรนิกาปูทาคำร่วมทางกับองค์ปู่มาเนาะลูกเนาะอ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมพ่อคือบอก